ธุรกิจส่วนตัวมูลค่าพันล้านอ๋อจริงหรือไม่นะครับ ลงจริงเท่าไหร่นะครับ ค่าไฟก็ประมาณ1.2 ล้านจริงๆครับเดือนเป็นล้านจริงธันวานี้จะขุดไม่ได้แล้วนะครับทำไมธันวานี้ถึงขุดไม่ได้แล้ว ออกมาใหม่จะเครื่องเก่าเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเขาบอกจะหันไปขุด Dogecoin นะครับขุดได้จริงไหม สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับวันนี้นะ เราก็มาท้าดวลกับโนนึงนะครับผมคุณไป SPD นะครับไม่ได้ท้าดวลอะไรนะครับ เราก็จะมาดูเฉยๆแล้วครับว่าของเขานะ รายได้ของโนหนึ่งนะจากการธุรกิจใหม่ของเขา ธุรกิจส่วนตัวมูลค่าพันล้านอ๋อจริงหรือไม่นะครับ ลงจริงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขุดอะไรนะครับ Ethereum นะครับ เป็น Ethereum ก็คือเป็นเหรียญที่คริปโตชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อย่อว่า ETH นะครับ ใช้ทั้งหมด 500 กว่า rig นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน 500 กว่า rig เนี่ยแรงขุดรวมได้เท่าไหร่นะครับ ก็การ์ดจอก็จะมีปัญหาบ้างเป็นปกตินะ เครื่องขุดก็จะมีเหมือนกันนะ ปัญหานี้เป็นเรื่องปกตินะของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มีปัญหาประมาณไหนก็คือมี 544 rig นะครับ มีปัญหา 3 rig นะ แล้วก็ 4,321 การ์ดนะครับผม มีปัญหา 54 การ์ด แรงขุดโดยรวมตอนนี้คือ 1,607.6 นะครับ GH นะครับ กินไฟไปที่ 431.1 กิโลวัตต์ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่เขาลงไว้นะว่ามันรายได้เท่าไหร่กันนะครับ แล้วก็แรงขุดมันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอเปิด Excel ก่อน อย่างแรกเลยนะครับ แรงขุดต่อการ์ดนะ มีจำนวน rig ผมย่อนะ จอนอ rig นะ แล้วก็จอนอการ์ด แล้วก็แรงขุดรวม ไฟรวมนะครับ ใส่นะครับตัวนี้ 544 นะครับ แล้วก็อยู่ที่ ตัวนี้น่าจะเป็นการ์ดที่มีปัญหาไปก็จะลบไป 3พอไม่ลบนะครับ มันน่าจะแยกกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้จำนวนการ์ดก็คือ 4321โหเลขสวยนะครับ 4321 4,000 กว่าการ์ดนะครับ แรงขุดรวมเท่าไหร่นะครับ 16 1676 นะครับ MH นะครับผม ก็คือประมาณ 160,000 MH นะครับ กินไฟรวมนะครับ อยู่ที่ 431.1 กิโลวัตต์นะครับ 31.1 นะครับหรือ4ประมาณ 400,000 กว่าวัตต์เลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่าค่าไฟเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ รายได้เขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างแรกนะ ผมจะดูว่า แรงขุดต่อ1การ์ด แรงขุด แรงต่อ ริกนะครับ แรงต่อ การ์ดนะ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ แรงขุดต่อริกกับต่อการ์ดเท่ากับนะครับ ตัวนี้แรงขุดรวมทั้งหมดนะครับหารด้วย จำนวนริกทั้งหมด ก็จะอยู่ที่ 300 mH ต่อริก นะครับ แล้วก็ ต่อการ์ดนะครับต่อการ์ดก็คือ เท่ากับ เท่านี้หารด้วย จำนวนการ์ดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 38 mH ต่อการ์ด โอ้ก็ถือว่าแรงนะดันได้แรงอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นการ์ด P30HX นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างใน ริกหนึ่งประมาณ600กว่าวัตต์นะถูกไหม เดี๋ยวเรา ลองคำนวณก่อน แล้วก็ การกินไฟ ไฟ ต่อริก เท่ากับ เท่านี้นะหารด้วย จำนวน เท่ากับ790ต่อริก มันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ดูแล้วเดี๋ยวผม แล้วก็ ไฟต่อการ์ด เท่ากับ ตัวนี้นะ หารด้วยจำนวนการ์ดนะครับ99 วัตต์ จริงๆผมว่าน่าจะ ต้องเอารวมกันนะครับรวมกับ54นี้ด้วย น่าจะเป็น การ์ดรวมทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอรวมเป็น547นะ กับตัวนี้ เป็น4375นะครับ ก็จะตกอยู่ที่ ประมาณ38 mH ต่อลิก โอเค การ์ดจอ431ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายได้ ของ พี่ของไปกันนะครับ SPD No 1 นะครับผม ว่ารายได้ประมาณเท่าไหร่นะ ที่แรงขุดประมาณเท่านี้ เอาขยายก่อน เสร็จแล้วเราก็มาดูรายได้นะครับ จากเว็บนะครับ What to Mine นะครับ What to Mine ก็เป็นเว็บนะครับการคำนวณนะครับรายได้นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าใช้ซูเปอร์เนี่ย มันก็จะ116 1660ซูเปอร์มันจะได้ 29 mH 90 วัตต์นะครับ แต่ทีนี้เราเขาบอกขุด Ethereum นะครับ เดี๋ยวเรามาขุด Ethereum กัน ย่อว่า ETH นะครับ โอเค ETH นะครับ แรงขุดทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ของไปนะไอ้ของรวมทั้งเหมืองนะครับ เหมืองนั้นเลย ก็คือ 167 นะครับ 167 167100 นะครับ กินไฟทั้งหมด อ๋อจริงเราก๊อปจาก Excel ที่เราทำไว้เลย นะครับ ไฟทั้งหมดเท่านี้ แล้วก็ แรงขุดรวมเท่านี้นะครับ ค่าไฟต่อ 1.3 นะครับ ก็ 4 บาทนะ 4 บาท ใช่ปะ4 บาท เท่ากับกี่ดอลลาร์ 4 บาทหารด้วย 33 นะครับ เฮ้ย นี่คูณนะครับ 4 หาร 33 นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.121 นะครับ 0.122 อ่ะ ปัดขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ออกมานะครับผม รายได้ทั้งเหมืองเลยนะครับ ต่อวันนะครับ วันละประมาณ 14,000 ดอลลาร์ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ profit ประมาณ 13,000 ดอลลาร์ คือหลังหักค่าไฟประมาณ 1,200 ดอลลาร์ นะครับ ก็เป็นเหมืองค่อนข้างใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มูลค่ามันเท่าไหร่นะครับ30 HX นะครับการ์ด 30 HX ตัวนี้กิกะไบต์นะครับ ไม่บอกราคานะครับ I have CPU เอาราคาที่ I have CPU เมื่อเดือนมีนาคมนะครับ จริงๆแรงขุดตัวนี้มันเป็น 26 mH นะครับ เท่ากับ 3030 Super ราคาเนี่ยก็คือ723ดอลลาร์หรือราคาไทยประมาณ 22,000 นะครับแรม6จิก นะ แต่จริงๆมันก็แปลกนะแรงขุดมัน 26 MH นะแต่ว่า อันนี้อาจจะ overclock นะครับ overclock การ์ดขึ้นไปนะฮะ มันก็เลยขึ้นเป็นเท่านี้นะแต่จริงๆแล้วมันจะ อาจจะอยู่ที่ 26 หรือไม่อาจจะมีการคำนวณอะไรผิดพลาดนะครับในการ จำนวนกับตัวของ แรงขุดรวมนะฮะ โอเคเอาคร่าวๆแล้วกันนะ ใบละ 22,000 นะครับ ราคารวมนะครับ เท่ากับนะครับ การ์ดจอคูณด้วย 22,000 นะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เท่าไหร่เนี่ย ถึงพันล้านไหม อันนี้คือราคาการ์ดอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดบวก ราคา rig ไปด้วยนะครับผมบวกราคา rig ให้ด้วย เท่ากับเท่านี้ rig นะครับ rig หนึ่งเนี่ยตีไปประมาณสัก 20,000 นะ 18,000 เหรอเอา 18,000 นะครับ บวกด้วย คูณด้วย 18,000 นะครับ โอเค ก็จะอยู่ที่เดี๋ยวผมขอใส่ลูกน้ำหน่อยแล้วกันนะ100 ล้านนะครับผม ก็อาจจะ ไปอาจจะพูดตกไปศูนย์ตัวหนึ่งนะครับผม SPD No 1 อาจจะตกศูนย์ไปตัวหนึ่งครับก็เหมืองนี้ประมาณ100 ล้านนะครับจำนวนการ์ดบวกจำนวน rig นะครับประมาณ100 ล้าน นะ แล้วก็แรงขุดต่อ rig นะจริงๆผมว่า อันนี้อาจจะไม่ถึงขนาด176นะแต่ว่าไม่เป็นไร ก็ตามตัวเลขที่ ตัวเว็บบอกแล้วกันนะครับ รายได้ต่อเดือนก็จะ รายได้ก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวผมขอไปที่ What to Mine ก่อนนะครับ นี่ก็ เดือนละนะครับเดือนละ ก็เดือนจะเป็น30วันนะครับ เดือนละอยู่ที่ reward นะครับ 438,668 ดอลลาร์นะครับ ก็คือ เท่ากับนี้นะครับ คูณ 33แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาจริงๆเขาได้ราคาตัวการ์ดมาเท่าไหร่ นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ14ล้านต่อเดือนนะครับ14ล้านต่อเดือนเนี่ย ก็การคืนทุนนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะไม่เท่านี้แล้ว นะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่ไปเขาได้มาเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเอาเท่านี้นะครับหารด้วยตัวนี้นะ 7.33 เดือนนะครับผม เขาขุดได้มา4เดือนยังไม่ถึงครึ่งแสดงว่าจะได้น้อยกว่านี้นะครับ อันนี้จะคำนวณเยอะไปหน่อยนะ ครับก็ประมาณนั้นนะรายได้ราคาเอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้แต่ว่าต้นทุนเคสจริงๆผมไปดูมา มันเพิ่มขึ้นนิดนึง 22,000 นะครับ ก็ประมาณ 7-8 เดือนนะครับของไปแต่ว่าเขาบอกว่าขุดมา4เดือนนะครับ4เดือนนะครับ ยังไม่ถึงครึ่ง แสดงว่า จะไม่ใช่7 เดือนครึ่งคืนทุนนะครับ งั้น ผมขอแก้ เป็น การ์ดเท่านี้ใบนะครับจะได้ทั้งหมด แรงขุดเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดผมเอา ตัว การ์ดนะครับ มาคูณด้วย จำนวนของ แรงขุดนะครับ26 TH ของรุ่นนี้นะมันจะได้113นะครับ113งั้นรายได้นะครับเดี๋ยวผมขอ113เนี่ย ไปคำนวณรายได้ เดี๋ยวผมต้องเอา ลูกน้ำออกเอาจุด00ออก ก็จะอยู่ที่เดือนละประมาณ 33,782 อ๋อไม่ใช่อันนี้ 300,000 นะครับ ดอลลาร์นะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแรงขุดค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้น รายได้นะครับก็จะเท่ากับ คูณด้วย33นะฮะ ประมาณ 1.4 ล้าน นะต่อเดือน ได้10 ล้านต่อเดือนก็เยอะนะก็เยอะแต่จะไม่ถึงพันล้านที่ว่านะครับ งั้นเราจะคืนทุนเท่ากับ ตัวนี้หารด้วย ตัวนี้นะรายได้ช่องที่เป็น4 8นะ ก็ประมาณ10 เดือนนะครับ ก็ จะค่อนข้างตรงกับที่ไปบอกมากกว่านะครับ ของ SPD No 1นะครับผม ว่า10 เดือนคือ4 เดือนยังไม่ถึงครึ่งนะครับก็คือ10 เดือนคืนทุน ก็ประมาณนี้งั้นรายได้ก็จะอยู่ที่ เดือนละประมาณ10 ล้านบาทนะครับ ยอด ตัวของการ์ดนะครับอยู่ที่ประมาณ108 ล้านนะ108 ล้านบาทนะครับเมืองนี้ นะ เราไปต่อ มีอะไรต่อ โอเคก็สรุปนะครับรายได้ไปตัวนี้ก็คือ10 ล้านบาทต่อเดือนนะครับในลิกทั้งหมดนะแล้วก็ อันนี้อ๋อยังไม่หักค่าไฟใช่ไหม ผม ทำอีกอันนึงนะอันนี้คือโมเดลแรกนะ คือรายได้นะครับ แต่ถ้าเกิด เราหักค่าไฟนะครับไฟเท่านี้ จะเสียเท่าไหร่นะครับ ก็เท่ากับนะครับ ที่ไปทำคูณ24นะอันนี้ ก็เป็นสูตรที่เกือบถูกนะครับอันนี้สูตรนี้ นะครับเกือบถูกนะครับก็คือเอาวัตต์นะครับคูณ24หารพันคูณหน่วยไฟนะครับ ก็เท่ากับอันนี้นะครับ คูณ24หารพันนะครับแต่ ถ้าจะทำเป็นต่อเดือนต้องคูณ30ด้วยนะครับ แล้วค่อยหารพันนะครับ งั้นอันนั้นสูตรนั้นผิดนิดนึงนะครับถ้าจะเป็นต่อเดือนต้องคูณ30ด้วย แล้วพอเป็นหน่วยแล้วก็ค่อยคูณ4บาทต่อหน่วยอีกทีหนึ่งนะ ก็ไฟก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ค่าไฟก็ประมาณ1.2 ล้านจริงๆก็เดือนเป็นล้านจริงนะครับ งั้น อันนี้ต้องหักค่าไฟนะครับลบด้วย ตัวนี้นะ เป็น กำไรนะครับ ขอเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งนะ เป็นกำไร เท่ากับตัวนี้นะ ลบด้วยค่าไฟนะครับ เท่านี้ อันนี้ก็เท่ากับตัวนี้ ลบด้วยค่าไฟเท่านี้นะ ประมาณ9 ล้านกว่าๆนะครับต่อเดือน ก็จะเหลือประมาณ10 เดือนนะครับ10 เดือน อันนี้ใช้อันนี้ถูกแล้วนะ อ๋ออันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกำไรด้วยนะครับ ขอเปลี่ยนช่องเป็นช่อง9นะครับ ก็จะอยู่ที่8 ถึง 11 เดือนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับนะ อาจจะมีค่า maintenance อื่นๆอีกที่ค่าคนค่าพนักงานค่า พัดลมระบายอากาศอะไรเงี้ยก็อาจจะอยู่ที่ตรงนี้ได้นะครับประมาณ 9-10 เดือน นะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ งั้นอันนี้ก็จะเป็นได้ทั้งสองแบบนะครับไม่ถึงครึ่งนะ ก็อีกกี่เดือนคืนทุนก็คงประมาณสัก5 เดือนนะครับ5 ถึง 7 เดือนประมาณนั้น ต้องดูหลังดิฟบอมด้วยนะครับว่ารายได้จะเป็นยังไง โอเค เรามาต่อกันนะครับ แล้วเขาบอกว่า ธันวานี้จะขุดไม่ได้แล้วนะครับทำไมธันวานี้ถึงขุดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีการ ลง diff bomb เพื่อให้ ETH 2.0 เนี่ยทำงานเพิ่มขึ้นจริงๆตอนนี้ ETH 2.0 เนี่ยทำงานไปแล้วนะครับแต่ว่ายังทำงานไม่เต็มที่ แต่ถ้า diff bomb ลง transaction ก็จะหันไปอยู่ที่ ETH 2.0 นะครับมากขึ้นนะ เขาบอกจะหันไปขุด Dogecoin นะครับขุดได้จริงไหม เครื่องนี้ไม่สามารถขุด Dogecoin ได้นะ ดูจากอัลกอริทึมของ Dogecoin นะครับ จะเป็น อัลกอริทึมนะของเหรียญ Dogecoin เรามาเปิดดูนะ Dogecoin ว่ามันใช้อะไรขุดได้นะครับ Dogecoin จะเป็นนะครับอัลกอริทึมที่เป็นสคริปต์นะครับ ซึ่งสคริปต์การ์ดจอขุดไม่คุ้มนะครับสู้ ASIC ไม่ได้ Dogecoin จะเป็น ASIC นะครับเป็น L3 เป็น LT5 นะครับ เป็นตัว Mini Doge นะครับผม โอเค ต่อนะครับ แล้วก็ เครื่องขุด Bitcoin โดยเฉพาะเนี่ย มันถ้าเครื่องขุดนั้นน่ะ ถ้าเครื่องขุดเครื่องนั้น ออกมาใหม่จะเครื่องเก่าเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ บอกว่า เขาก็บอกว่ามีรถบดเอาไปบดนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ ให้ดูไปแล้วนะครับมันเป็นภาพข่าวของ มาเลเซียนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยการที่เครื่องขุดใหม่ออกมาเนี่ย เครื่องเก่าก็ยังสามารถขุดได้นะครับแค่ปริมาณน้อยลงนะครับ พอๆกับ diff ที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นทำให้รายได้ของตัวเครื่องขุดใหม่เนี่ย น้อยลงนะครับ อย่างเช่นรุ่นที่เก่าที่สุดเนี่ย มันก็จะเป็น ที่ผมเคยขุดก็จะเป็น S9 นะครับนี่ก็ S9 ตัวนี้ ตัวนี้นะเป็น S9 ธรรมดา ก็รายได้ก็จะลดลงมาจากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันก็จะ อยู่ที่ประมาณ500ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ250นะครับ โดยประมาณ อ๋อไม่ถึงประมาณ150นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่นะครับก็คือเครื่องเก่าก็ยังขุดได้นะครับ ต่อไป อันนี้สูตรให้ดูไปแล้วต้องคูณ30ด้วยนะครับ NiceHash ใช้สามารถคำนวณค่าไฟได้กับรายได้ก็จริงนะครับ แต่เหรียญที่ไปศึกษาที่บอกว่าจะเอาไว้ อาจจะไว้ขุด ADA เนี่ยขุดไม่ได้นะครับ BNB ขุดไม่ได้นะครับเป็น Smart Chain ที่เขารัน โดยที่ไม่ได้ใช้ในการwork ไม่สามารถจะ mining ได้นะครับมี ETH กับ Ethereum ไอ ETH กับ Bitcoin นะครับที่ mining ได้แต่ ETH ก็จะใกล้จะปิดแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับว่ารายได้ของไปนะครับ SPD No 1เนี่ยได้ประมาณไหนนะครับพันล้านจริงไหมนะครับรายได้เท่าไหร่นะครับและลงทุนเท่าไหร่นะครับก็สรุปไว้ประมาณนี้ วันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตาม Home Miner ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย